ว่าฉันบ้าแล้วรวย
มา
ออกมาเต้นแรงเต้นกา
ยูฮู
และจ้าฉันทำมาหาตังค์
จ้าจ้า
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
มาค่ะลูกค้า
เข้าและเต็มถุงเต็มถัง
บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคน
เงินทองมากล้นและฉันเต็มกองคลัง บ้าแล้วรวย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 
ถึงใครจะมอง
ว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมครับว่าฉันบ้าแล้วรวย
อยากรู้ไหมจ๊ะว่าเงินมาจากไหน มันจึงได้ไหลมาเทมา อยากมีโมเมนต์
แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ้า ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
เฮ้เฮ้ มา
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมครับว่าฉันบ้าแล้วรวย
มา บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่แสงบางบาง ถ้าบ้าแล้วทำสำเร็จเนี่ยก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีใบเม็ดเห็นชมกันจัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
มาค่ะโค้ชก้อยค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยแม่อ่านชื่อไม่ทันนะคะอย่าด่าแม่ภาพชัดเสียงชัดไหมลูก
มันบ้า
เราต้องเช็คเสียงกันก่อนภาพชัดเสียงชัดไหมคะสวัสดีคุณทิพวรรณค่ะสวัสดีโค้ชดินลูกสวัสดีโค้ชปลายจ้าสวัสดีคุณสาวรักษ์ค่ะคุณสุนิดาค่ะสวัสดีนะคะ แสดงชื่อเล่นมาให้ครูหน่อยนะคะกัมโบเดียสปปลาวฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียนะคะลูกศิษย์ครูทั่วโลก
รวย
สวัสดีคุณดอกย่าคุณธนิดาลูกสวัสดีคุณเปรี้ยวจ้าสวัสดีครูก้อยกวินลดาจ้า
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
สวัสดีค่ะคุณมนอะไรคะ
บ้าแล้ว
ครูกลัวอ่านชื่อผิดนะครูไม่อ่านดีกว่า
มันบ้า
แสดงชื่อเล่นมาให้ครูหน่อยใครเข้ามาแล้วกรุณาจ่ายค่าคายแม่ด้วยสวัสดีลูกส้มลูก
รวยบ้าแล้วรวย
เฮ้ย
บ้าแล้วรวย
สวัสดีคุณชบาค่ะชัดมากเลยค่ะแม่โอเคลูก
มองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมครับว่าฉัน
สวัสดีโค้ชก้อยนะคะพิชิตความมั่งคั่งลูก
รวยแต่ฉันไม่ได้
สวัสดีเทียราจากกัมโบเดีย
บ้ากับฉัน
สวัสดีโค้ชพินิจผู้มั่งคั่งมั่งมีนะคะสวัสดีค่ะนะคะอยู่ในช่วงค้างชื่อนะคะอุ้ยอ่านไม่ทันนะคะไม่เป็นไรลูกนะคะไม่ต้องงองแงแม่ไม่อ่านชื่อหนูหนูไม่มีแหงกินข้าวสวัสดีคุณทัศนีคล่องแคล่วค่ะสวัสดีคุณจุฑา ทิพย์ค่ะ สวัสดีครูเป้าลูก มา เอาไหมลูกบ้าแล้วรวย เอาไหมลูกบ้าแล้วรวย ไป
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ให้
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ไม่ต้องห่วงสวย
บ้ากับอัจฉริยะ
อยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จนักกดด่ากันเช็ดอีลุงตุงนัง
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
กดดีไปเม็ดและเห็นชมกันจัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้ว
โอ้ยมีพลังมากค่ะแม่คะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
เออ เรนูนครนะคะชัดแจ๋วเลยค่ะแม่คะโอ้สวัสดีนะคะพี่โอค่ะ
คะ
สวัสดีนะคะน้องนะคะรีมี่นะคะโค้ชรีมี่ลูก
เต้นแรงเต้นกา
ลูกไม่ละจ้าฉันจะมาหาตัง มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าละเต็มถุงเต็มทางนี่สะใจมาก
เห็นฉันนะ
บ้าแล้วรวย
คนเงิน
แหม
ล้น
ถ้าจะให้มาเต้นเหมือนบอสคุณนับตังกูไม่เอาหรอกกูอายเขา
แล้วรวย
จ้า รอดยังคะลูกรอดในที่นี้คุณสามารถส่งต่อความรวยให้คนอื่นได้นั่นคือรอดของจริงค่ะ
บา ฉันบา
ถ้าวันนี้เต้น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 บ้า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 เดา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 เงยหน้าขึ้นมาอีกทีห้าเดือนในบ้านเอาไหมจ๊ะ
อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ้า
ถ้าไม่เอายังอายอยู่ต่อไปนั่งอยู่ที่เดิมค่ะ ดีแต่ปากลำบากผลลัพธ์ เพื่อ ขอโทษนะคะบอสคุณน้ำตาลนะคะทีมงานนะคะอู้ยกำไรหลักแสนหลักล้านนะกระจอกมาก
บ้าแล้ว
ง่ายมากค่ะแค่หายใจปึ้งเดียวก็ได้แล้วค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
เก็ตเนาะ
รวย
ดังนั้นค่ะ
มองว่าฉันมันบ้า
ได้แต่เบ้ปากมองบนคนอื่นเขานั่งอยู่เฉยๆค่ะลูก นั่งอยู่นิ่งๆเข้าไว้ แม่ไปแล้ว
บ้ากับไอ้เธอ
บอกแล้วว่าสายจวด
ใกล้
มึงอยากเป็นสายตาก่อนย้อนนะต่อไปอ่านแล้วแต่ท่าน
ถ้าบ้า
โอเคไหมลูก
ไม่สำเร็จ
เออชัดเจนมากค่ะแม่คะ
อีรุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจัง บ้าแล้ว
ชัดเจนมากความบ้าของแม่
บ้าแล้วรวย
แต่ก่อนค่ะไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะเรียบร้อยมากค่ะไอจวง
มองว่าฉันมันบ้า
เรียบร้อยนั่งพับเพียบนะคะเหมือนพับพับไว้
รวย
ไม่มีจะกินแล้วตอนนั้น
เต้นแรงเต้น
มีเกียรติแต่ไม่มีกินอดีตผู้ช่วยเภสัชกรไลฟ์สดไม่ได้
มีเงินวิ่งเข้า
มีเกียรติมากค่ะคนอื่นนับหน้าถือตาคนอื่นน่าเคารพนับถือมากแต่ถามว่ามีกินไหมเหอะไม่มีค่ะไม่มีข้าวจะกรอกหม้ออยู่แล้วในตอนนั้น
จะเป็นกองกลาง
หลังจากที่รู้จักครูสิตาแค่นั้นแหละคุณเริ่มสะบัดตัวเองออกกูเป็นคนบ้านี่แหละ
บ้าแล้วรวยบ้า
เริ่มเอานะคะปากกาเมจิกมาทาฟันตัวเองให้เป็นดำๆเริ่มเขียนคิ้ววาดนะคะทำเป็นตัวตลกค่ะ กูอายไงที่แรกกูอายไงกูก็กลัวอยู่แต่กูก็อยากเปลี่ยนชีวิตอะนะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ก็มาเขียนปากเขียนตานะคะทำให้เป็นตัวตลกไปเลยแล้วก็มาเต้นเต้นเต้นค่ะ
แต่เชื่อไหมคะ
บอกเลยค่ะว่าคาบเก่าตอนนี้กูจำตัวเองไม่ได้แล้วว่ากูนะครับ เรียบร้อยแบบไหนวะ
คุณไม่บ้า
มาเต้นอย่างเดียวค่ะสสลัดความกลัวค่ะวางหัวโขนลงค่ะมึงเป็นใครหรอมึงเป็นหมอแล้วไงอ่ะมึงไม่รอดอ่ะ เออตั้งใจรู้กูตั้งใจเบิกบานมากมึงมึงเห็นคำว่าตั้งใจเบิกบานไหม ว่าคนไม่เคยเบิกบานอ่ะคนไม่เคยยิ้มน่ะ มีแต่ซีเรียสเรื่องหนี้น่ะพ่อแม่เป็นหนี้ธกสค่ะพี่น้อง พ่อแม่เป็นหนี้ธกสค่ะพี่น้องคะ เออถ้าคนอีสานเขาสิรู้ได้ว่าธกสคืออย่างไปกู้เงินเขามาทำไร่ทำนาทำสวนน่ะเมียเออเข้าใจเชียเข้าใจคนเป็นหนี้ไหม หนี้ของตัวเองมีไหมไม่มีไม่เคยเป็นหนี้ค่ะบัตรเครดงเครดิตโนค่ะว่าคุณตังไม่เคยค่ะเพราะรู้เลยว่าการเป็นหนี้แม่งกูไม่เอาอ่ะ แต่พ่อเป็นหนี้น่ะ
รวยบา
แม่เป็นหนี้น่ะ ขอเงินเราตลอดน่ะ
บาแล้วรวยบา
กูก็ต้องเก็บหอมรอมริบไว้ให้พ่อกับแม่กูได้บัตรนี่
ว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อ
ไม่ได้ครับมีเกียรติไม่มีกินครับกูไม่เอาครับผมสลัดค่ะลุกขึ้นมาค่ะตั้งกล้องไลฟ์สดค่ะ ถีบตัวเองค่ะเริ่มต้นจากการเต้นกูเต้นแม่งอย่างเดียวกูเต้นก่อนแล้วกูไม่มีอะไรจะพูด ห้าเดือนเท่านั้นเว้ยเต้นไปเต้นมาบ้าไปบ้ามาเอ้ากูได้บ้านแล้วเหรอนี่
ก็ด่ากันเช็
เอากูได้บ้านกูมีบ้านแล้วเหรอนี่ตบหน้าตัวเองค่ะ นับตังค์บ้านมึงเหรอเนี่ยโอ้ยอดมากเลย มีบ้านของตัวเองค่ะบ้านเดี่ยว เจ็ดจุดสอง ล้านค่ะสะใจในผลลัพธ์ตัวเองค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ใครจะห่วงสวยแล้วแต่มึงค่ะ
ฉันมันบ้า
เพราะคุณนับตังไม่ห่วงสวยเพราะกูรู้อยู่แล้วกูเป็นซุปเปอร์สตาร์กูสวยอยู่แล้วสวยแซ่บอยู่แล้วค่ะ
เต็ม
ใครที่ดูบอสครูนับตังนะคะหลงรักบอสครูนับตังทุกคนค่ะ รักและศรัทธาบอสครูนับตังทุกคนค่ะรักในแบบที่เราเป็นค่ะ
เต็มถุงเต็ม
ว่าวไทยไปอีสานไปว่าวลาวไป
รวยทุกคน
เป็นคนพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแต่กูบอกเลยว่าพูดภาษาอีสานนี่ชัดเจนมาก
แล้วรวยบา
ก็เนื้อแท้เราเป็นคนอีสานน่ะนะ
แล้วรวยบาแล้วรวยบา
โอเคมีลูกเฟกไม่เป็นลูกสตอไม่เป็นนะ
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
เป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นน่ะกินข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวเนาะจกปลาแดกก็จกปลาแดกเนาะ
มันจึงได้
กินให้กินสตงสเต็กกินไม่เป็นหรอกค่ะ
โมเมนต์แบบ
อาจจะดูไม่แพงนะคะ
อย่ารอช้าเร็ว
มีการมองหน้านะ <laughs> กินไม่เป็นค่ะสเต็ก สปาเกตตี้เนี่ยกินไม่เป็น กินเป็นแต่ลาบ ก้อย แกงอ่อมส้มตำปูปลาร้า เงี้ยเนาะอุ้ยไม่แพงเลยอะบอสคุณนับตังแล้วไงคะมึงกินแพงรวยยัง
บ้าแล้วรวย
ไข่ปลาคาเวียร์คำละแสนเหรอ อะไรเหรอคืออะไรเหรอคืออะไรเหรอ
มันบ้าแต่เชื่อไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
บ้าแล้ว
ไม่เคยกินค่ะ เนาะชัดเจนค่ะลูกหลานชาวนาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะอะไรกินอะไรอร่อยกูก็กินอันนั้น
อยู่
ทำไมต้องฝืนกินนะคะทำไมต้องสร้างภาพ you know
แล้วไม่สำเร็จก็ด่ากัน
เออ รักในความเป็นครูค่ะน่ารักมาก
พอบ้า
เห็นไหมคนรักเรามีคนของเรามีลูก
ทำตาม
you know ดังนั้นไม่โฟกัสคนที่ไม่ชอบเราแค่นั้นจบค่ะมองข้ามมองผ่านไปลูก
แล้วรวยบ้า
ที่สำคัญนะคะปากดีไม่มีผลลัพธ์นะคะ
มอง
เออ
มันบ้า
เลือกหน่อยนะลูกดูใครก็มีผลลัพธ์จริงหรือเปล่าว่าคุณตังจนจริงหรือเปล่าในบ้านจริงหรือเปล่าส่องเฟซค่ะ
กา
เก๋ออกมาสอนคนออกมาแบ่งปันคนมีผลลัพธ์ปะเราอะ
มีเงินวิ่งเข้า
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าเราเต็มถุงเต็มถังเท่าไหร่แล้วเราล่ะ
ฉันนั้นรวย
จับเงินแสนเงินล้านเป็นไงล่ะลูกจับได้ยังอะเราอะ มาสอนเขาอะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้ว
ไม่มีผลลัพธ์ต่อให้คุณตะโกนมากแค่ไหนเขาก็ไม่เชื่อคุณหรอกค่ะ
มันบ้าแต่
บอกเลยค่ะผลลัพธ์คืออะไรคะอุ้ย หลักแสนยังไม่เข้ากระเป๋าเลยค่ะ
แล้วรวยบ้าแล้วรวย
อุ้ยทีมงานเขายังไม่เชื่อเลยค่ะตอนนี้
รวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉัน
ใช่ อยู่เนาะชัดเจน
แต่เชื่อไหมครับว่าฉันบ้าแล้วรวยอยากรู้ว่า
วันนี้นะคะครูบอกเลยว่าชัดเจนมาก
ฉันจะพา
ผลลัพธ์ไปดูได้เลยค่ะ
เธอ
สร้างยอดธุรกิจได้ห้าเดือนยี่สิบล้าน มีคนเดินตามมากกว่า ห้าพัน คนค่ะตอนนี้นะคะคนติดตามมาจาก TikTok เยอะมากคนติดตามมาจาก YouTube เยอะมากคนติดตามมาจาก Instagram เยอะมากคนติดตามมาจากอุ้ย Facebook เยอะมากค่ะว่าคุณนับตัง ใครไม่รู้จักว่าคุณนับตังเชยมาก แม่บอกเลยศิษย์เอกครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะเป็นคนรากหญ้าของจริงค่ะลูกหลานชาวนาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะมารวยมารอดด้วยกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดมารวยมารอดด้วยคำสอนของแม่สิตาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกหลานชาวนาคนหนึ่งค่ะทำงานนะคะเป็นลูกจ้างเขานะคะสิบสอง สิบสามปีค่ะยังไม่มีเงินเก็บเลยค่ะแล้วจะเอาเงินจากไหนคะมาซื้อบ้านนะคะเป็นล้านล้านค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะถ้าไม่ใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ สร้างความเบิกบานให้กับตัวเองวางแผนให้กับชีวิตเป้าหมายชัดเจนค่ะเป้าหมายคมชัดค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
วิ่งให้สุดตีนไปให้สุดใจเชื่อวิ่งให้สุดใจค่ะ
แต่เชื่อไหม
แล้วเหยียบคันเร่งค่ะเหยียบคันเร่งค่ะเหยียบเข้าไปค่ะ บากับอัจฉริยะ
อยู่ใกล้
สวัสดีโค้ชกอยนะคะส่งดวงดาวมาให้หนึ่งหมื่นดวงดาวอย่าเจอบัตรที่นี่
ก็ด่ากันเช็ดที่รุงลง
เออ ทำมาทุกอย่างแล้วลูกไม่รวยค่ะเป็นอดีตสาวโรงงานเป็นสาวโรงงานอาจถามนะคะเนี่ยค่ะนับดาวมีตังค์ได้เลยค่ะ
ชมกันจัง
ลองไปถามเขาค่ะว่าบอสคุณนับตังเป็นสาวโรงงานจริงหรือเปล่า มึงอย่าให้กูพูดค่ะโรงงานอะไร
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใคร
เป็นสาวโรงงานจริงหรือเปล่าเป็นอดีตผู้ช่วยเภสัชกรจริงหรือเปล่าถามนะคะ Facebook ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะนันทิยาเดชโคบุตรไปถามได้เลยค่ะ
แต่แต่งการู้ไหม
ทำมาทุกอย่างแล้วจวงไม่รวยค่ะจวงคนขยันไม่โคตรขยันค่ะ
เข้ากระเป๋า
เข้าใจคำว่าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยค่ะไหมคะ
ทั้ง
ขยันถูกที่เจ็ดวันก็รวยได้
คนเงินทองมากล้นและสุขเป็นกอง
โอเคเนาะ
บาแล้วรวยบาแล้วรวยบา
วันนี้ค่ะผลลัพธ์ชัดเจนมากเราอยากสร้างผลลัพธ์ค่ะมีสามเคล็ดลับนี้ค่ะไหนใครอยากฟังคะสามเคล็ดลับนี้นะคะสั่งตัวเองให้รวยได้สั่งตัวเองให้มีผลลัพธ์ใหม่ได้
แล้วรวย อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงิน
อยากรู้ไหมจ๊ะว่าเงินมาจากไหน
ไหลมาเท
มึงดูลูกคอกูด้วย
อยากมีโมเมนต์แบบ
สามเคล็ดลับนี้ค่ะ ประสบการณ์ตรงจากบอสครูนับตังค์เลย
ฉันจะ
สั่งให้ตัวเองมีผลลัพธ์ใหม่สั่งให้ตัวเองรวยได้ ข้อแรกค่ะ สอนฟรีนะคะอยากทำก็ทำไม่อยากทำแล้วแต่เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่รอดแล้ว สอนฟรีด้วย
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่
ข้อแรกค่ะ
ว่าฉันบ้าแล้วรวย
เชื่อว่าเรารวยได้
บ้ากับไอ้
ทำไมล่ะคะแม่ต้องมีความเชื่อก่อน
อยู่ใกล้กันนะ
วันนี้ถ้าคุณเชื่อว่างวดนี้กูถูกรางวัลลอตเตอรี่ของแท้
สำเร็จ
สิ่งที่คุณจะทำคุณต้องไปซื้อลอตเตอรี่จริงไหมคะ
พอบ้า
จริงไหม
สำเร็จ
วันนี้คุณเชื่อกูกูมั่นใจมากว่างวดนี้กูต้องโดนแน่เลยสิ่งแรกค่ะคุณต้อง
แล้วรวยบ้า
ไปซื้อลอตเตอรี่
บ้าแล้ว
เหมือนกันค่ะวันนี้กูเชื่อว่ากูรวยได้
รวยบ้า ถึงใครจะมอง
กูต้องทำตัวไม่ให้รวยได้
แต่
กูต้องทำตัวให้คู่ควร
บ้า
กูต้องทำอาชีพที่มันรวยได้
บ้าแต่
เหมือนกันค่ะ
รู้ไหม
ครูนะคะเชื่อมั่นค่ะที่แรกนะ ครูก็ฝืนฝืนความรู้สึกครูเหมือนกันค่ะครูฝืนความรู้สึกของครูเหมือนกันว่าคนอย่างครูเนี่ยเราจะรวยได้
บ้าอย่างฉันนั้นรวย
แต่รู้ไหมว่า
ทองมาก
คำหนึ่งที่บอกครูซ้ำๆค่ะวันนั้นครูท่องทั้งวัน
รวยบาแล้วรวย
ครูท่องคำนี้แหละกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเป็นไปได้กูเป็นไปได้กูเชื่อกูทำได้กูเชื่อกูทำได้ครูพูดแบบนี้ทั้งวันค่ะ
ไหมครับว่าฉันบ้าแล้ว
มันข่มใจตัวเองค่ะมันข่มเลยค่ะ
รวยบ้า
กูเชื่อกูเชื่อน้ำตังเป็นไปได้น้ำตังเป็นไปได้กูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเป็นไปได้กูรวยได้กูพูดแค่คำนี้ค่ะ
ฉันมันบ้า
วันนี้ใครนะคะที่ยังไม่เชื่อตัวเองค่ะไปพูดคำนี้ซ้ำๆค่ะตลอดทั้งวันค่ะ
ฉันไม่ล่ะ
คำเดิมนี่แหละคำเดิมนี่แหละ
ไม่บ้ากับฉัน
พูดแบบนี้ค่ะทั้งวันค่ะ พูดนะไปตลอดชีวิตค่ะ ทั้งวันไม่พอพูดไปเลยค่ะตลอดชีวิต วันไหนที่คุณมันเผลอแลกออกมามันเป็นไปได้หรือวะนับตังค์มันเป็นไปได้หรอวะมันใช่หรอวะกูมาถูกทางหรือวะ ถ้ามันยังมีแบบพูดเลยค่ะกูเชื่อเป็นไปได้กูเชื่อมันเป็นไปได้กูเชื่อมันเป็นไปได้เฮ้ยมันง่ายว่ะเฮ้ยมันง่ายกูนี่แหละคู่ควรเฮ้ยสะใจว่ะมันง่ายเป็นไปได้กูเป็นไปได้เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อเป็นไปได้เป็นไปได้กูเชื่อกูเชื่อมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้สำหรับกูมันเป็นไปได้นับตังค์คนอื่นทำได้มึงทำได้กูเชื่อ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  ผู้บอกตัวเองแบบนี้นะคะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้า
พูดอยู่แบบนั้นค่ะทำอยู่แบบนั้นค่ะ
แล้วรวยบ้าแล้วรวย
แล้วก็ลงมือทำด้วยไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
มันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
ในวันนั้นมันฝืนหัวใจตัวเองนะคะครูบอกเลยค่ะ เราลบมาทั้งชีวิต
บ้า
แล้วอยู่ดีๆกูมาหักดิบลบออก
ใกล้กัน
มันก็จะตกใจอยู่นิดนึง
บาง ถ้าบ้า
มันก็จะมีการขัดแย้งอยู่นิดนึง
ก็ด่ากันแชะ
ครูก็ต้องบอกกับตัวเองกูเชื่อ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 แค่คำนี้คำเดียว
จำ
เปลี่ยนชีวิตกูเลยค่ะ
ที่ไปเม็ดเห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวยบ้า
คนจนอย่างกูนี่แหละรวยได้คนจนอย่างกูนี่แหละรวยได้คนจนอย่างกูนี่แหละรวยได้ลูกหลานชาวนานี่แหละรวยได้ลูกหลานชาวนานี่แหละทำได้กูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
ไหมคะว่าฉันบ้า
กูพูดแบบนี้ทั้งวันและตลอดชีวิตค่ะ
แต่
ทุกวันนี้กูก็พูดค่ะ
รู้ไหม
เป็นไปได้มันง่ายเสมอมันง่ายเสมอนับตังค์มึงเก่งมากเลยมึงเจ๋งมากเลยที่ผ่านมานะเนี่ยบ้านก็ฟรีรถก็ฟรีปลดหนี้ก็ปลดฟรี เฟอร์นิเจอร์ก็ฟรีโซฟาก็ฟรีกล้องก็ฟรีโทรศัพท์ก็ฟรีโน้ตบุ๊กก็ฟรี
ทอง
กูเชื่อกูเชื่อเป็นไปได้เป็นไปได้
บ้าแล้ว
ทุกอย่างฟรีหมดเลยไม่ได้ลงทุนสักบาท
บ้าแล้วรวย
เพื่อกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดทั้งนั้น
ใครจะ
โอ้โหสะใจมากครับผม
มันบ้าแต่เชื่อไหม
เห็นไหมคะคุณตอกย้ำตัวเองตลอดเลย
รวย
ข้อแรกความเชื่อ
เงินมาจากไหน มันจึงได้
ข้อสองค่ะ
มา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ
อืม
อยาก
พูดจนคนอย่างกูนี่แหละเป็นไปได้ใช่
ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
ข้อสองค่ะภาษากายค่ะ บางคนนะคะพูดกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อแต่ภาษากายของเราค่ะเราคิดว่าเราเป็นมหาเศรษฐีเรายังใส่เสื้อยืด เรายังทำหน้าตาโทรมๆค่ะ
บ้าแล้วรวย
ครูบอกแล้วถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากว่าเราถูกลอตเตอรี่
ใครจะมอง
เราต้องไปซื้อลอตเตอรี่วันนี้เช่นกันถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีคุณยังจะแต่งตัวเหมือนเดิมๆไหมคะ ครูเห็นบอสครูนับตังแต่งตัวไหมคะ
บ้ากับเอชารี
บอสครูนับตังพลิก
แค่เต้นมา
เปลี่ยนสไตล์ตัวเองค่ะแซ่บขึ้น
ไม่จำเลย
มีผมเขียวขึ้น
อีรุงตุงนัง
การแต่งตัวเปลี่ยนไปค่ะแซ่บกว่าเดิมค่ะ
เร็ก็ดีไปไม่
บ้ากว่าเดิมค่ะ
กันจัง บ้าแล้วรวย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 บ้าแล้ว
ภ ภาษากายของครูค่ะทุกอย่างค่ะ
จะมองว่าฉันมันบ้า
ร่างกายของครูค่ะกูนึกกูเป็นคนสำคัญระดับโลก กูแม่งสะใจว่ะอุ้ย
การู้ไหม
ไลฟ์กล้องนะไลฟ์สดนะคะอุ้ยตาแวววาวมากพลังงานสูงมาก
มี เข้ากระเป๋า
ภาษากายค่ะถ้าวันนี้บอสคุณนับตัง
แต่งถัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูนับตังนะคะนั่งหลังงอเนาะแล้วก็ค่อยๆพูดนะคะพลังงานต่ำไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะคะลบลบบวกบวกก็ไม่เป็นไรฝันเล็กๆเข้าไว้นะลูกนะ เอออ่า เคยจับหมื่นใช่ไหมลูกอ่าตอนนี้เนาะค่อยๆจับแสนไปก่อนนะลูกเนาะฝันเล็กๆไว้ เออเราได้เท่านี้แหละใจเย็นๆนะลูกนะ
บ้าแล้ว
ถ้าครูเป็นแบบนี้ล่ะคะ
อยากรวยแต่ฉันไม่
มันจะเป็นยังไงนี่เหรอคนประสบความสำเร็จ
บ้ากับฉัน
เนี่ยเหรอ ยี่นะ คุณอยากไปเรียนไหมคะกับคนที่พลังงานต่ำนั่งตัวงอ ขี้ตาขี้มูกเนี่ยหัวฟูฟูหน้าสดสดนี่ค่ะนั่งหลังงออย่างนี้สวัสดีสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใจเย็นๆลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาไหมแบบเนี้ย เหรอแบบนี้เหรอ ภาษาไทยคุณต้องแบบเฮ้ยสะบัดขึ้นมา ไม่ลงมา พร้อมเปลี่ยนแปลงไปกับแม่ยัง เออ สง่าผ่าเผยลูกมหาเศรษฐี
แล้วรวยบ้าแล้ว
ภาษากายใครมาคอมเมนต์ว่าคุณนับตังขำตัวเอง
บ้า รวยถึง
เออ
มองว่าฉันมัน
ฉันเงื้อเธอหลายเธออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เธอแบบภาษากายเธอไม่ได้เลยอะ เคยสวัสดีภาษาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแล้วไงต่อคะ
แค่เส้นบางบาง
แค่คำว่าก้มสวัสดีมึงก็ไม่รอดแล้ว
สำเร็จก็ได้
เออ
เช็ค
ชัดเจนไหมลูกภาษากายตัวเอง
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
ถ้าวันนี้เราแต่งตัวสวย
เห็นชมกันจัง
เรามองกระจกมันชื่นใจไหมเอาจริง
แล้วรวย
หนูลองทำดูก็ได้ค่ะมันต้องลองของค่ะ
รวยบ้าแล้ว
หนูลองค่ะแต่งหน้าโทรมๆลุกขึ้นมาใหม่ๆเลยนะให้ทำหัวฟูๆนะลุกขึ้นมาแล้วก็ไปส่องกระจกนะ แล้วก็ไปส่องกระจกนะหนูรู้สึกยังไงหนูถามตัวเองได้หนูตอบตัวเองได้
ไม่ละ
กับหนูเปลี่ยนแปลงตัวเองหนูไปทำผมเฮ้ยทำสีผมเออ เปลี่ยนชุดใหม่ๆเออแต่งตัวแซ่บๆกว่าเดิมเฮ้ยเปลี่ยนลุค
แต่งทาง
แล้วไปส่องหน้ากระจกค่ะ
ฉันนั้น
หนูจะมีแบบเฮ้ยทำไมกูน่ารักจังวะเฮ้ยทำไมกูมีแรงจังวะ เฮ้ยทำไมกูสวยจังเลยวะกูมีเริ่มมีมหาวิราศีมหาเศรษฐีจัง
แล้วรวย
มันจะแตกต่างกันมากค่ะลูก
จะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
เออ ไม่เคยเขียนคิ้วก็เขียนคิ้วสิ
อยากรู้
ไม่เคยทาปากลิปสีแดงก็ทาดิ
มันจึงได้
ไม่เคยใส่ลิปก็ใส่สิ
มา
อะไรที่ไม่เคยแต่งก็ทำไปสิ
ไม่ล่ะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองสิแหม
ช้าเร็วๆสิจ้า
เออ
จะพาคุณไปบ้ากับฉัน
อยากสร้างผลลัพธ์ให้ตัวเองใหม่ๆไลฟ์สดก็เดิมเดิมใส่เสื้อยืดอีอีจวงว่ากูเห็นครูสิตาไลฟ์หน้าสดนะแม่กูก็อยากไลฟ์หน้าสดแล้วครูสิตารอดแล้ว ฟังนะลูกครูสิตารอดแล้วแล้วมึงยังไม่รอดเลย
บ้าแล้วรวย
ใครอยากจะมาอยู่กับเมืองละนาสดมาอย่างงานโซมก็โซมตากูนึกว่ามีแพนด้า
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
อะไรของมึงนั่งกับพลังงานต่ำค่อยๆพูดค่อยๆจากลมลงแบบสวัสดีคุณนึกว่าไปหาเสียง
อยู่ใกล้กันนะ
อะไร
แค่เส้นบางบาง
อืมอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ทำอะไรแบบเดิมๆเคยได้กำไรนะคะหลักพันมึงก็จะได้กำไรหลักพันอยู่แบบนั้น
ก็ได้ พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
อยากได้ผลลัพธ์ใหม่จับหลักแสนหลักล้านมึงก็ทำตัวให้คู่ควรหน่อย
บ้าแล้ว
เงินเขาก็ฉลาดเนาะเงินเขาก็ฉลาดอยู่อีนี่ทำตัวคู่ควรไหมถ้าอีนี่ทำตัวไม่คู่ควรกูไม่วิ่งหามึง
ถึงใครจะ
เงินเขามีพลังงานเงินเขาฉลาด
เชื่อไหม
เขาก็อยากวิ่งหาคนที่
แล้วรวย
เออ คนที่มีพลังงานสูงสิคนที่คู่ควรสิ
ตามฉันทำมาหาตา
โอ้ยตรงมาสั่นเอาอีหลีวะล่ะ
วิ่งเข้ากระเป๋า
เออมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
ละเต็มถุงเต็ม
ใครอยากจะไปอยู่กับคนโทรมๆใครอยากอยู่คนพลังงานต่ำล่ะคะ
เงินทองมากล้นจะเป็นกอง
สุดยอดคลิปมากเลยแม่นะ
รวยบาทแล้วรวยบาทแล้วรวย
วันนี้เหมือนกันค่ะ ข้อสามเลยค่ะภาษากายเราไม่พอค่ะโลกภายในตัวเราหัวใจเราด้วย
ฉันบ้าแล้วรวย
สามค่ะหัวใจคุณคุณก็คิดว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีโลกภายในของเรา
รวยบาทแล้ว
บางคนแต่งตัวสวย อ่ะแม่หนึ่งหนูมีความเชื่อแล้วนะ สองหนูแต่งตัวสวยแล้วนะหนูเปลี่ยนลุคตัวเองหนูไปทำสีผมมาค่ะหนูแซ่บมากแต่หัวใจหนูกูจะเอาเงินจากไหนไปใช้หนี้วะ
คุณไปบ้ากับฉัน
กูเริ่มซีเรียสแล้วตอนนี้กูจะทำยังไงวะยอดยังไม่เข้าเลยนั่น หัวใจมึงค่ะหัวใจไม่อิ่มเต็มค่ะหัวใจเราด้วยลูก หัวใจเราด้วย หนูสังเกตการหายใจค่ะ การหายใจของคนจนเนี่ย นี่คือการหายใจของคนจนค่ะ ถอนหายใจอยู่อย่างนั้นแต่มหาเศรษฐีนะคะ สุดยอดเลยว่ะ หายใจเต็มปอดค่ะ หายใจแบบโล่งโจ้งค่ะหายใจแบบ สุดยอดมากเลยอะ แค่การหายใจก็ ก็ต่างกันแล้ว
บาแล้วรวยบาแล้วรวยบาแล้วรวย
เจ็ดเก็ตไหมลูก
แล้ว
แค่การหายใจก็ต่างกันค่ะและคนคนรวยนะคะเขาก็หายใจอิ่มเต็มค่ะ
เชื่อไหมคะ
เขาก็เขาก็หายใจโล่งโปร่งสบาย แต่คนจนค่ะถอนหายใจค่ะ
บ้ากับไอ้เธอ
ทำยังไงดีกูเงินก็ไม่มีจะใช้หนี้อาเจ้านี่ก็ทวงกูแล้ว ต่อให้คุณต่อให้คุณนะคะแต่งตัวโอ้โห เลิศหรูสแมนแตนมากแค่แค่ไหนคะหัวใจคุณไม่อิ่มเต็มหัวใจคุณไม่ไปอ่ะ หัวใจคุณไม่รู้สึกไปด้วยอ่ะ
ชมกันจัง
ไม่มีประโยชน์นะลูก
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้ว
หนูลองไปสังเกตค่ะวันนี้หนูแม่หนูยังจนอยู่หนูทำยังไงหนูต้อง
ว่าฉัน
หนูต้องฝึกมันต้องฝึกลูกฝึกหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ยิ้มไปด้วยฝึกหายใจเข้าลึกๆลูก
มา
อ่ะทำตามลูกทำตามฝึกหายใจเข้าลึกๆแล้วก็อมยิ้มแล้วก็
วันวันเงินเข้าละเต็ม
ทำตามแม่ลูกทำตามแม่
บ้าอย่างฉันนั้น
สอนฟรีขนาดนี้ถ้าเปิดคอร์สสอนจะขนาดไหนแม่แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
กูก็ไม่รู้กูสอนยันวิธีการหายใจเหรอ
แล้วรวยบ้าแล้วรวย
กูต้องสอนขนาดนี้เลยเหรอลูก
ถึงใครจะมอง
สอนยันการหายใจให้ตายหรือโอไล
คะว่าฉันบ้าแล้วรวย
หายใจเข้าลึกๆ
มาจากไหน
หายใจเข้าลึกๆ
มีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ๊ะ
ทำแบบนี้
ฉันจะพา
ฝึกแบบนี้
กับเธอ
แล้วก็เต้นลุก หายใจเข้าลึกๆกล้องดับค่ะที่รัก เออ
บ้าแล้วรวยบ้า
you know
แล้วรวยบ้า
แค่สามข้อนี้มึงเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันนี้แล้วลูกมึงเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วินาทีนี้แล้ว
มันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
ชัดเจนไหมอีจวงมึงจะเอาอะไรกับกูอีกกูถามหน่อยกูสอนขนาดนี้
บ้ากับเพชรริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง ถ้าบ้า
ตื่นรู้ของการถอนหายใจนั่น
ก็ด่ากันเช
กูบอกแล้วว่าต้องมีแบบนี้
ลุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไป
สามเทคนิคนี้ครูทำมาแล้วนะคะและผลลัพธ์ชัดเจนมาก
แล้วรู้
เราทำปุ๊บผลลัพธ์ออกดอกออกผลทันที
ถึงใครจะมอง
ดังนั้นวันนี้โชคดีมากค่ะที่คุณได้เรียนโปรแกรมจิตวันนี้เด็กแค่เดย์ที่สี่นะคะ สมองเงินล้านคุณอยากเป็นสมองเงินล้านคุณอยากเป็นแบบสมองระดับมหาเศรษฐีคุณต้องทำแบบนี้
วิ่งเข้ากระเป๋า วัน
ทำตามคุณแล้วมีพลังมากเลย
เต็ม
เห็นไหม
บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้น
เออ เราเปลี่ยนแปลงชีวิตตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแหละลูกหนูโชคดีมากที่หนูได้เรียนกับบอสคุณนับตัง
บาท แล้วรวยบาทแล้วรวยบาท
ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับหนูทันทีค่ะ
ฉันมันบ้า
โอเคไหมลูก
เชื่อไหมคะ
ชัดเจนไหมเลิกถอนหายใจเพราะแม่นับสอนค่ะ
บาทแล้วรวย
ขอบคุณมากค่ะแม่สอนแม้กระทั่งการหายใจแบบเศรษฐีขอบคุณมากๆค่ะโค้ชบุ๋มบอกนะคะ
ฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะ
โอเคไหมลูกครูอธิษฐานจิตนะใครได้เรียนคลิปนี้ใครได้เรียนกับครูและโปรแกรมจิตไปกับครูขอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
ไม่บ้า
ขอให้เขานะคะกินอิ่มนอนหลับขอให้เขาออกมาส่งต่อผู้คนค่ะ และสำเร็จไปด้วยกันกับครูค่ะ คลิปครูสะเทือนไปทั่วโลกค่ะคลิปครูจะถูกรีรันค่ะนะคะต่อให้ครูนะคะตายวันนี้ค่ะอย่างน้อยครูก็มีคลิปแล้ววะ อืมโอเคไหมลูก ฟังนะคะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดค่ะแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำกว่าจะมีบอสครูนับตังค์ในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก อยากเป็นคนเหนือคนต้องอดทนเหนือกว่าใคร เราไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ เราคือคนสำเร็จค่ะเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้บาย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะ
รักเด้อ
แล้วรวย บ้า